SMD
ไอ้เหี้ยมาแล้วดิ
ซ้ำ
โอ้ยจนแล้วดิโอ้ย ซัมโบกันไปบัมซัมโบกันไป ว่าตรงเนี้ยจะเป็นสมรภูมิเว้ยรอเลย
พี่เกือบหมดไปลงนะ
เดี๋ยว
รีบลงรีบลง
โอ้ยโอ้ย APM APM ไอ้บ้อ EMP ซ่อมรถมึงที่หันปะ
2 OP 2 OP 2 OP
2 OP
2 OP 2 OP บอกเพื่อนด้วย
หลังเข้าหลังเข้า
หลังหลังหลัง
SMD ดันขึ้นมา SMD ดันขึ้นมา SMD ดันขึ้นมา SMD ดัน SMD ดันขึ้นมา SMD ดันขึ้นมา SMD ดันขึ้นมา
อุ้ยน้อยชิ้นน้อยจัดเลย
SMD ดันมาเตือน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 ไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ยน้อย น้อยจัดน้อยจัดต้นไม้มันบังไอ้เหี้ยมุมไม่ดีเลย
มึงชนะแล้วมึงชนะแล้ว
เดี๋ยวชี้เอาศพเพื่อนเยอะมึงดึงศพเพื่อนเยอะ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเฮ้ยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนได้ยาศพเพื่อนได้ยาศพเพื่อน
มาตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมา
พี่เชฟ ได้ยาศพเพื่อน
ไม่ไหวแล้ว
มึงแดกยาเอาศพเพื่อนฮิโรชิแดกยาไล่เอาศพเพื่อนหน่อยฮิโรชิ แดกยาไล่เอาศพเพื่อนหน่อยฮิโรชิ
การมาเล่นกันเพื่อนหน่อยเราจะคืนแล้วเราจะคืนแล้วเราจะคืนแล้วมาอย่าไปอย่าไปอย่าไป
มึงเรียกเพื่อนมามึงเรียกเพื่อนมามึงเรียกเพื่อนมาไอ้บีมึงเรียกเพื่อนมามึงเรียกเพื่อนมา
แล้วมันแยกเล่นทำไมอ่ะมันแยกเล่นทำไมอ่ะ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ไปไหนของมึงไอ้เหี้ยแก๊งกระจอกคุยไอ้เหี้ยแก๊งกระจอกไอ้เหี้ย
อย่ามารีบปิดรีบปิดตรงนี้ฮัลโหลตรงนี้ไปเลย
คุยแก๊งกระจอกไอ้เหี้ยมาเดะไอ้สัตว์
รวมหน่อยฮิโรชิมึงรวมหน่อย
ฮัลโหลอีนาวาอีตัวเหี้ยอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ฮะอีตัวเหี้ยอีตัวฟรีเนี่ยอีตัวเหี้ยเนี่ยมันอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ อะ
เดี๋ยวมาหน่อยมาหน่อย
ไอ้สัตว์ไหนไหนบอกกูขี้ร้องไอ้เหี้ย
แล้วมันกลับมาเล่นบ้านอย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งกลับมาเล่นบ้านเอ็มดีมึงกลับมาเล่นบ้านกลับมาเล่นบ้านเลย
ไปเล่นกับเพื่อนไหวไหวเอ็มบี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 มันเยอะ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 เอ็มบีมันเยอะ
กว้างกว้างหากว้าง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  เป็นเฮียอะไรเงากูเหรอไอ้สัตว์ฮะ ไปมีเฮียอะไรวะไอ้เฮียโง่ฮะ
เอาเดี๋ยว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 มึงไล่ปิดมาดิมึงไล่
ไม่ไหววะฮิโรชิไม่มีทรงเลยเว้ย
ไอ้พวกโง่
ไล่มาเลยไล่มาเลยเพื่อน
ไม่มีทรงเว้ยไม่มีทรง
แพ้กูตลอดมันตายกับกูเยอะ
ไปหน้าหลังไปหน้าหลังไป
ไม่มีทรงว่ะ
ทำไรไอ้เหี้ยนี่ทำไรไอ้เสี่ยว
มาช่วยปิดก่อนมาช่วยปิดก่อนเรียกเพื่อนหน่อยเรียกเพื่อนหน่อยมาแล้วมา
มามาดิมึงมาดิมาดิมึงมาดิมาดิ
พี่ชาย
สว่างสว่างแล้วชายสว่างแล้วชาย
ครับพี่ ไอ้ก็ชอบ
UMP กี่แสนอันวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ต้องยิงแล้วเอ็มดีไม่ต้องยิงมอง
ไม่แสนอันวะเนี่ย
กลับมาเล่นบ้านที่เหลือกลับมาเล่นบ้านกลับมาเล่นบ้านกลับมาเล่นบ้านที่เหลือกลับมาเล่นบ้าน ฟังกูที่เหลือกลับมาเล่นบ้านกลับมาเล่นบ้านได้หมดไม่ได้หมดไม่ได้หมดไม่ได้หมด
ไอ้กูไอ้
ไม่ไหวแล้ววันนี้เมื่อกี้
เอาศพไปตรงกลาง
เฮ้ยโฟกัสศพไปเยอะ
เอาศพตรงกลางเอาศพตรงกลางเอาศพตรงกลาง
ผู้หญิงยังบัฟ
มาส่งมา
ฮัลโหลเพื่อนโฟกัสศพแล้วแยกปืน
ไม่ไหวไม่ไหวครับไม่ไหวเลยไอ้เหี้ย มันต้องอย่างนี้ดิมันแพ้ได้ยังไงวะมันต้องอย่างนี้ดิ
เฮ้ยเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง เฮ้ยในร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าตัวนึงร้านเสื้อผ้าตัวนึง
ร้านเสื้อผ้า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 มัน
ร้านเสื้อผ้าดิกไปเรียกเพื่อนมาดิก ดิกไปเรียกเพื่อนมาร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้า
มาบอกเพื่อนตาม
กูไม่เกี่ยวนะไอ้สัตว์
หลบหลบหลบลูกดิก
ไอ้ไม้สวยยังวะไม้มันอะ
อย่างควายเลย
หยิบศพมาหยิบศพมาหยิบศพมา
เมื่อกี้ผมดูแล้วเปิดลำโพงข้างบ้านญาติถือมีดวิ่งมาหานึกว่าผมโดนลุมกระทืบลุมโทรมเสียงลั่นจัด
ญาติกูถือมีดมาเลยไงไอ้เหี้ย
ไหนวะ อ้าวพี่ตีเหรอ อ้าวพี่ตีเหรอสวัสดีครับพี่ยอยโอ้โหพี่มาทำอะไรครับพี่
ถือมาดูได้ไง
ผมไม่ได้เจอพี่ตีเลยผมคิดถึงพี่มากเลยตอนเนี้ยผมไม่ไหวแล้ว
ไม่พลาดแพ้ได้ยังไงครั้งแรกแพ้ได้ยังไงเล่นเก่งขนาด
สกิปปี้โดบไงพี่มันโดนผมสกิปปี้โดบอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ผมเต้นสกิปปี้โดบใส่มันอะมันร้องนี่ ผมเป็นนักมวยผมที่เคยยืนข้างพี่หวังว่าผมเองอะ
พูดกับเพื่อนเลยปะ
อ้าวผมกับเพื่อนเรา
ผมโหดไหมพี่ได้ดูผมบ้างไหมพี่ชาย
ดูเห็นตลอดไอ้เหี้ย
โอเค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 
ยับจัด
ไม่มีศพเหลือเลยเหรอ
ใช่วะ ใช่ปะวะ กูไม่ได้เห็นในเว็บเลยนะอันนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้กำลังใจน้องไปละไอ้เหี้ยแต่กูไม่ได้ดูมันเลยแค่นั้นนะเวทน้อง <laughs> กูพูดไปกันละน้องเอ้ยเวทอย่าโกรธกูเด้อ
ไม่พี่เบิร์ดที่โรชิเขาไม่ได้ลอง MD นะเขาลองวัดได้หมดอ่ะเห็นแพ้ตลอดเลย
ไปบ้านไปบ้านไปบ้าน
ไอ้ดาบจ่ายแต้มด้วยนะดาบจ่ายแต้มด้วยครับ เย้โอ้เที่ยงคืนพอดีเลยแฟมิลี่อยู่
ทุกวันนี้อาจจะโดได้ไม่มากเพราะว่าเมียได้ผลัดพรากไปจากผมไม่มีแม้คำบอกลาที่บรรจงได้แต่งมรูปเก่าๆแล้วนั่งดูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้าเธอทิ้งฉันตอนที่เธอท้องฉันอยากบอกและขอร้องว่าฉันเป็นหมัน
โอเค ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเลิกกับเมียเพราะอะไรไอ้สัตว์ กูก็ว่าแล้ว
พี่ตีผมบอกให้พี่เข้าติ๊กต็อกไงผมอุตส่าห์แท็กคลิปดาวมหาลัยโตโตตูมตูมให้พี่ดูผมรู้ว่าพี่ชอบทุกคนว่าตีอัดไหมที่ไม่ได้ดูนมตีเปิดติ๊กต็อกเดี๋ยวนี้เลยเขารอท่านประธานใหญ่บริษัทตีน้ำลายยืด
เฮ้ย เหี้ยนี่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ใกล้ถึงเวลาของตีแท็กไม่ต่ำกว่า300แท็ก100แท็กเรื่องสาระนอกนั้นเรื่องนม
อ่ะเดี๋ยวมึงรอดูว่ามีนมจริงป่ะ ทำไมไม่ได้เล่นไอ้สล็อตเต็มสล็อตเต็มไม่เล่นอะดีแล้วไอ้เหี้ย แต่พอพูดถึงมหาลัยเนี่ยมันก็น่าจะรีบเข้าไปดูเหมือนกันนะ ฮะ ไม่ทำไอ้เหี้ยอยากให้เปิดกล้อง10 ซับโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่การตลาดจัดเลยนะไอ้สัตว์อยากให้เปิดกล้องอ่ะ แล้วถ้าวันหนึ่งคนไม่อยากเห็นหน้ามันเขาไม่ส่งมาดิ ไอ้เหี้ยที่การตลาดเกินน้องไอ้เหี้ย ดูมันวะ ร้านซ่อมสปอนเซอร์บอลไหมคืออะไรวะ ก็คือถ้าอยากเห็นหน้าหล่อๆของน้องจุกเนี่ยก็คือต้อง ไอ้นี่ใช่ปะ เอาบ้าน MD ไปไหนวะอ๋อโอเค ไม่เห็นบ้านไอ้เหี้ย
ไอ้บัส
ไม่มีเลยไม่มีเลย
นี่ คนไหนนี่มึงใครวะ ฮัลโหลใครมีห่อมั่งอะครับ
บนบ้านไงบนกระจอกกระจอก
ไปเติมข้าวไปเติมน้ำมันเอาอะไรเรียบร้อยเลยตอนนี้พวกเราเขียนรถพวกมึงด้วย
พี่น้องมึงมีบ้านเหรอ
เอามึงหยิบให้วีนอมกับเวทด้วย
ดีมีแล้วผมให้แล้วผมให้แล้วเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหัวแดงนี่ตัวฟรีเลยตัวกระจอก
ไอ้เป้าเหี้ยล่ะกูเองไอ้หมาไอ้สัตว์ชาติหมาจริงนะมึงไอ้เหี้ยกูมึงอยู่ที่ไหนควายเหี้ยกูมึงอยู่ไอ้ควาย
ปนได้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหมาแตกไอ้เหี้ยหมาแตกเขาใช้ไม่ทัน
มันแค่ระดับหัว
หมาไม่แตกแตกไอ้สัตว์
เหี้ยไม่ใช่ระดับหัว
มึงอยู่ที่ไหนควาย
ไอ้เหี้ยน้อง
มึงตัวเองไอ้เปา
เหี้ยมึงตัวเองดิควายเหี้ยหมาไอ้สัตว์
มึงกับหมา
เหี้ยหมาเขียวไอ้เหี้ย
มึงกับหมาส้ม
มึงไอ้สัตว์มึงไอ้สัตว์มึงไอ้เหี้ย
มึงไอ้เหี้ย
เรื่องของคำสั่งห่อ
มึงไอ้เหี้ย เงียบ
ก็ด่าก่อนสิ
พี่เปาเลขอะไรพี่พี่เปาเลขอะไรผมว่างเปาเลขอะไรพี่เปาเลขอะไรพี่
เป่าแรก
ผมก็ได้927ให้ที่อีลิกอะ927พี่
ฟังกูนะเริ่ม
กระจอกไอ้เหี้ย ไม่ใช่ระดับหัวกูขอไม่พัวพันนะไอ้พวกขี้
ฟัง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 ปล้นก่อนเอาของทุกอย่างออกก่อนปล้นก่อนปล้นก่อน
เย็ด
ผมเคลียร์แล้วผมเคลียร์แล้ว
ไอ้เหี้ยนี่นาวาอากาศ
ข้างบนเป็นไงข้างบนเสร็จยัง
นาวิโยธินใครวะเนี่ย
เร็วๆเอามา
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนสั่งใหม่เหรอ
แทงไหมพี่
แชทคนสั่งใหม่ไม่ได้ดีหรอ
พี่เป็นไร
นาวาอากาศเอกยศเต็มไหล่เลยมึงดูยศเต็มบ่าเลย
เอ้ยผมขอส่งปืนในบ้านใครที่ไม่ได้ขับรถประมูลอ่ะ
ไอ้สัตว์
ไปดิอีชนีแก๊งมึงไปไหนหมดวะไอ้เหี้ยพวกผู้หญิง
ไอ้สัตว์
ชนีแก๊งมึงไปไหนหมดเนี่ย
ฮัลโหลอันนี้ไม่ได้ทำอะไร
ขอบคุณนะเฮียขอบคุณครับนี่ผมเอาศพมันมาถวายเฮียแล้ว
สีสร้างศพไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแตกไอ้เหี้ยแตก
ไม่ไหวแกตอสเลยไง
พูดเองก็จะให้เขาหาดูแต่หมีแต่งงช่องเขามีเด็กนะตีอวยพรวันเกิดหน่อยปีนี้11 ขวบตีเพื่อน
รอนับรอนับรอนับ อ่ะเดี๋ยวตัวนะ1 2 3ห่อเลย
Let's go here we go here we go here we go let's go
เย็ดเย็ด เต็มบบจัดเต็มบบจัด
ตำรวจมีตำรวจน้อยเล่นแถวๆเขาบ้านเราเลยเล่นแถวๆเขาบ้านเรา
รีบออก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 พยอพยอพยอออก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 ได้ออกเลยออกได้ออกเลย
อ่ะทำไมมันได้จะทำไมมันไม่อุ้มเองอะมันสั่งอย่างเดียวอะ
ไปพี่ชาย
เออ
ขอเราฉีกไปโซนตะวันออกเฉียงใต้พี่ชาย
นี่มึงออกอะมึงมีห่อไหมน่ะไอตัวเนี้ยเฮ้ยมึงเอาห่อเปล่าไอ้น้อง
ในวอลกูบ้ากูย้ำให้อีกรอบเปิดบ่อ
ว่าวไปไหนอะ
บ้านเรานะเว้ย
ไม่นะไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้เบาความดับหรือเปล่าพี่
เออไม่เป็นไรพี่เอาอันนี้โฟกัสกลุ่มใหญ่เลย
ดับอีกแล้วหมึก
โอ้โหใช่เหรอพี่
เหี้ยเล่นดีเล่นดีเล่นดี
ให้มันเป็นกลุ่มบริการที่บ้านดีกว่างั้นนะ
กูไม่เห็นรถอ๋อ
ไอ้เหี้ยยศมันเต็มบ่า ไอ้เหี้ย มันกูว่ามันเป็นพวกนายพลนายพันอะไรทักอย่างอะยศมันเต็มบ่าเลยทุกคน โหแล้วตำรวจ โอ้โหไอ้เหี้ยดูดิแค่นี้ยังเอ๋อเลยเว้ยไอ้เหี้ยยังไง SMD นี่ยังไงฮิโรชิก็คือแบบ หมดสภาพเลยว่ะไอ้สายฟ้า เออมึงค่อยดูมีทรงหน่อยเว้ยจะไปเจอพวกไดมอนเฮดจะไปเจอพวกไรลักอ่ะ มีทรงหน่อยมีทรงอันนี้มีทรง
ขอไปเก็บตัว
ฮะ เอาที่สาระเนี่ย ลูกไอ้พลโอเฟเฮีย เก่งไหมอะ โม้วะไอ้ห่า ฮะ กูเพิ่งรู้วะเนี่ย ไอ้เหี้ย พ่อก็เป็นนายพลแม่ก็เป็นนายพลไอ้เหี้ย เพิ่งรู้วะเนี่ยแม่ยศนายพล ไอ้สัตว์ ชิบหายละ แม่ยศนายพลน่ะไอ้เหี้ย เกิดมามึงก็ได้ยินนี่แหละ ไอ้เหี้ยเขาบอกแม่นายพ่อกับแม่ยศใหญ่แม่พ่อนายพลแม่นายพลเอ้า <laughs> พี่ไม่รู้จัก เอาชื่ออะไรนายพลนายพลชื่ออะไรมันต้องมีชื่อเต็มๆของเขาดิ พลเอกพลโทพลตรีอะไรก็ว่าไป อ๋อชื่อนาย นาย ชื่อพล ชื่อจริงชื่อพล เลยเรียกว่า พ่อเป็นนายพล โอ้โห ควยเอ้ย ไอ้เหี้ย ชื่อจริงชื่อพล เอาอย่างไงเนี่ยงงไปหมดแล้วนี่ ใครโกหกใครพูดจริงนี่ งงนี่ น้องเรนนี่ไปไหน หึ อีหนู อีหนูไปไหนนี่ อีหนูไม่มาหาพี่นี่ อีหนูไปไหน